สวัสดีค่ะ ร้านปุณิกาไหมไทยนะคะ วันนี้เรามีกระเป๋าผ้าไหมแท้นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่นะคะจุได้เยอะนะคะ น้ำหนักเบานะคะ แล้วก็ซักได้นะคะสำหรับรุ่นนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ เรามีทั้งหมด 5 ใบค่ะนะคะ ที่กำลังรับชมอยู่นี้คือนะคะ เป็นกระเป๋ามัดหมี่นะคะ รุ่นนี้เป็นสีเขียวนะคะ คุณลูกค้าสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะมีซิปด้านนอกด้วยนะคะ แล้วก็ด้านบนมีซิปปิดแบบนี้นะคะ ส่วนด้านล่างกระเป๋านะคะ มีหมุดอยู่ 4 หมุดแบบนี้นะคะทำให้กระเป๋าอยู่ทรงนะคะ และก้นกระเป๋าไม่เปื้อนค่ะนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะกว้าง 4 นิ้วนะคะ ยาว 12 นิ้วค่ะ และสูงอยู่ที่ 8 นิ้วด้วยกันค่ะสำหรับรุ่นนี้เรามีทั้งหมด 5 ใบนะคะ ใบที่ 1 ค่ะ เป็นโทนสีเขียวนะคะ ใบที่ 1 เป็นโทนสีเขียวนะคะ ใบที่ 2 ค่ะ เป็นลายโฮลสีม่วงนะคะ ใบที่ 2 ลายโฮลสีม่วงสวยมากๆเลยค่ะ ใบที่ 3 นะคะ จะเป็นลายโฮลสีดำนะคะ ใบที่ 3 เป็นโฮลสีดำนะคะ อันนี้ใส่ไปงานขาวดำได้เลยค่ะ ใบที่ 4 เป็นโฮลแดงนะคะ ใบที่ 4 เป็นโฮลแดงนะคะ รุ่นนี้นะคะสวยมากๆเลยนะคะ โทนสว่างสีสวยมากๆนะคะ และใบที่ 5 ค่ะ เป็นสีเขียวลายมัดหมี่เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะ สีเขียวตรงนี้จะเป็นเขียวมิ้นท์ค่ะนะคะ วางลายได้ชัดเจนมากๆ ลวดลายคมชัดสวยๆ รุ่นนี้ 1,790 บาทนะคะ สนใจโทรมาที่เบอร์ 080 442 8936 ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ